รวมบารมีพระศรี มีหลวงปู่ ไปที่ ลูก อะไรนะ
ของพระมหากษัตริย์
พวกอบุพกษัตริย์
มหาราช
มหาราชทุกองค์
มหาราชทุกพระองค์
เป็นไปแผ่นดิน ไม่รู้ว่าใคร ละโมบโลภมาก เกิน50ขึ้นไปก็ นี่แหละเป็นไป ภายใน6 วันนี้แหละ พวกนักการเมืองจะใครก็ได้ ไปบ่อนทำลายชาติและสถาบัน สา
กา นัน จายังพาลัง อา ระ หันตา นันจะ เต เช นะ รักขังพันธา สัพพะโส พุทธา สัพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภา ลา ตา ปัจเจ กา นัน ยังพลัง อา ระหันตา นันจะ เต เช นะ รักขังพันธา มิ สัพพะโส สัพเพพุทธาสัพเพ ธัมมา สัพเพสังฆา ภา ปัตตา ปัจเจ กา นัน จายังพลัง อา ระหันตานันจะ เต เช นะ รักขังพันธามิ สัพพะโส พุทธัง อธิฐา มิ ธัมมัง ธิษฐามิ สังฆัง อธิษฐามิ
โอ้โหนี่โชคดีนะเนี่ย
สาธุ โชคดีมาก
โชคดี
โชคดี
ดูเหตุการณ์มันจะมีเหตุการณ์ ไวๆเนี่ยเมืองไทย มันต้องตื่นเต้น
นะครับหลวงตาเรื่องบ้านเมือง
ใช่
เปลี่ยนนายกแน่เลย